สวัสดีค่ะ มาพบกันกับ Ran Ran Oracle and Tarot นะคะ วันนี้รันจะมาทำคลิปในหัวข้อ Random นะคะ จะเป็น Random เกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางของคุณนะคะ อยากบอกอะไรคุณเนาะ ท่านอยากจะบอกอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ก่อนอื่นเลยนะ รันขออนุญาต แจ้งก่อนนะคะ การดูดวง ของรันจะเป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ ก็จะเป็น general reading นะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับใครก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ถ้าฟังพลังงานแล้วตรงจะฟังต่อก็ได้ ถ้าไม่ตรงก็ไปฟังคลิปอื่นก็ได้นะคะ หรือจะฟังต่อก็ได้นะ ก็คืออยากให้ฟังกันแบบ ไม่ซีเรียส ไม่เครียด ไม่คิดมากนะคะ แบบว่าฟังไปเรื่อยๆ เหมือนนั่งคุยกันอ่านไพ่ไปเรื่อยๆ ฟังไปแบบเหมือนไม่มีอะไรจะฟังอะไรอย่างเงี้ย ฟังรันพูดไปเรื่อยๆก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังก่อนอื่นเรามาเช็คกันก่อนว่าคนที่เข้ามา ฟังในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่ผ่านเข้ามาแบบไม่ตั้งใจเลื่อนมาเจอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบุญสัมพันธ์กันเนาะ หรือว่าท่านที่เป็น ผู้ติดตามท่านเก่าๆด้วยนะคะ ที่เข้ามาฟังในวันนี้ที่ตั้งใจเข้ามาฟังเนาะ เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนว่าบ้านเลขที่ของคุณนะคะ ที่คุณเข้ามาฟังเป็นบ้านเลขที่อะไรกันบ้าง เอาตัวเลขสักกี่ตัวดี ให้หมอเลือก5ตัวแล้วกันนะ เพราะว่าในหัวมันคิดว่าขอ5ตัว ก็ อัญเชิญจับเจ้าที่เจ้าทางบ้านเราแล้วนะ ขออนุญาตท่านแล้วนะคะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางบ้านของทุกท่านที่ผ่านเข้ามาฟังด้วยนะ ใบแรก 6นะคะ น่าจะ6แหละ 3 5อีก2เลขเนาะ หล่นแล้วก็เลือกเลยละกัน 1นะคะ สุดท้าย 7 โอเค ประมาณนี้นะคะ ท่านที่ผ่านเข้ามา บ้านเลขที่ของท่านที่เข้ามาฟังวันนี้ก็จะมี 6 3 5 1 7 นะคะ ใครที่มีตัวเลขอันนี้อยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในเลขที่บ้านของท่านก็ ถ้าตรงก็ฟังต่อเนอะหรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่าคิดมากนะ คุณผ่านเข้ามาแล้วอาจจะเป็นแบบบุญสัมพันธ์กันก็ได้ ท่านอาจจะอยากให้คุณฟังก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ จะบอกว่าบ้านแม่หมอก็มีนะ อยู่ในนี้หมดเลย ถึงจะไม่ครบทุกเลขก็เถอะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะคะว่า ท่านอยากจะบอกอะไรคุณ เราสำรับไหนดีล่ะ จริงๆแม่หมอจำหัวข้อไม่ได้นะว่าตั้งหัวข้อไว้ว่าอะไร ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปทำ thumbnail ใหม่ <laughs> เดี๋ยวไปทำ thumbnail ใหม่ก็ได้ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ โอ้ ท่านบอกว่าอย่างแรกเลยกำลังจะฉุดนะคะท่านบอกว่าที่หน้าบ้านนี่คือเยอะมากเลยนะ หน้าบ้านนะไม่ได้อยู่ในบ้านนะคะ จะเป็นหน้าบ้าน คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบอุทิศบุญ นะคะ พลังงานในบ้านคุณเท่าที่แม่หมอเห็นเนี่ย น่าจะ เดี๋ยวขออีกสัก ห้าสัก3ใบแล้วกันเนาะ 5ใบดี 5ใบดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูว่าพลังงานของ เจ้าที่เจ้าทางบ้านคุณท่านแบบลักษณะเป็นยังไงเนาะ แต่ท่านอะอย่างแรกเลยคือท่านช่วยให้หลุดพ้น ให้กันพลังงานด้านมืดพูดอย่างนี้ กันพลังงานด้านมืด นะคะ ไม่ให้เข้ามา รบกวนในชีวิตคุณ ในบ้านคุณนะคะ พลังงานอะไรที่มันไม่ดี ท่านกันออกไปให้หมดเลยนะคะ ท่านบอกว่าบางทีก็ชอบทำงานดึกไหม ไม่ค่อยหลับค่อยนอนหรือเปล่า ที่บ้านนะคะ น่าจะเป็นอย่างแรกคืออาจจะมีศาลตายาย หรือบางคนอาจจะไม่มีศาลตายาย แต่อาจจะเป็นแบบเจ้าที่เจ้าทางที่ท่านค่อนข้างมีอำนาจบารมีพอสมควรนะคะ คือลักษณะอาจจะเป็นคนใจเป็นท่านที่แบบใจดี เนาะ เป็นท่านที่ใจดีแบบมีเมตตาอะไรบางทีอ่ะคุณอ่ะอาจจะไปสถานที่มาแบบอยากไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นคนที่ชอบแบบคิดบุญอะใจบุญอะไรเงี้ย เขาก็ติดตามมา <laughs> ท่านก็บอกว่า เอ้า อีกแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณก็ต้องคอยบอกท่านนะว่าไม่เอานะ อะไรที่แบบ ติดตามมาไม่ให้เข้าบ้านนะคะ อะไรเงี้ย คุณก็จะบอกท่านตลอดแหละนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็จะคอยกันพลังงานที่ไม่ดีตรงเนี้ย ออกไปให้ นะคะ บางทีแบบ ท่านบอกว่าคุณก็ใจดีเกินอะไรเงี้ยใจดีเกินนะคะใจดีเกินไปเนาะแต่ก็โอเคแล้วก็ดีแล้วเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้บุญได้กุศลหมดทุกข์หมดโศกหลุดพ้นจากเรื่องที่ไม่ดีเพราะไพ่ พอไพ่หมดทุกข์หมดโศกมันมาพร้อมกับไพ่หลุดพ้นเนาะมาคู่กันเลย มาคู่กันเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องที่คุณคนใจดีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ ดวงจิตวิญญาณทั่วไปอ่ะ ทำให้คุณหลุดพ้นจากความทุกข์ความโศกที่มีนะคะแล้วก็บางทีอะค่ะท่านก็แบบ คุณก็ระแวงใช่ไหมคุณก็ระแวงคุณก็จะบอกท่านตลอดว่า เอ้ยอะไรที่ไม่ดีเอาออกไปนะคะหนูไม่ให้เข้ามานะอะไรเงี้ยผมไม่ให้เข้ามานะคะอะไรเงี้ยคือท่านก็รับรู้นะแต่บางทีเขาก็มาแบบหวังดีก็มีบางคน บางดวงจิตที่เข้ามาคือหวังดีเป็นคนดีเป็นดวงจิตที่ดีก็มีนะคะแต่คุณก็ระแวงด้วยนะคะคุณค่อนข้างที่จะระแวงแหละแบบว่ากลัวพลังงานไม่ดีเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ยท่านบอกว่าบอกได้เดี๋ยวท่านช่วยกันให้ไม่ให้เข้าเนาะ แล้วก็ระวังท่านบอกว่าที่บ้านมีอะไรรั่วหรือเปล่ามีอะไรแตกรั่วน้ำซึมน้ำ หรือว่าแบบกำแพงแตกกำแพงรั่วอะไรอย่างนี้ป่ะบอกว่าไปดูด้วยนะไปดูด้วยอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ ของคุณอะพลังงานในบ้านอะที่แม่หมอเห็นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างเยอะมีหลายสายนะ มีหลายสายนะคะ มีหลายสายมากๆนะคะทั้งแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นทางบกทางน้ำมาหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจทางโลกทางธรรมพอสมควรนะคะ ก็จะเป็นแบบ พลังงานที่ใจดีอะแต่แม่หมอไม่มองว่าเป็นคุณตาคุณยายอย่างเดียวนะอาจจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างมีฤทธิ์ค่อนข้างสูงมีบุญญาธิการค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะและท่านก็แบบคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ย พลังงานเก่าแก่อะมองอย่างนี้ดีกว่าพลังงานเก่าแก่ นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คเพิ่มกัน อีกสัก5ใบกับไพ่พรหมชาติเนาะ ก็เวลากลับบ้านมาก็บอกท่านนะว่าแบบพลังงานอะไรไม่ดีก็ไม่ให้เข้าบ้านนะคะดวงจิตอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ให้เข้าบ้านก็บอกท่านไปเลยนะ ท่านก็คอยเคลียร์ให้อยู่ บอกว่าอุ้ยทำงานหนักนะลูกใช่ไหม ที่บ้านคุณพ่อทำงานหนักปะคะน่าจะเป็นคุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวไหม อาจจะมีข่าวดีนะงานมงคลในบ้านนะคะที่บ้านกำลังจะมีโชคมีลาภนะคะขนลุกเลยอ่ะคุณคะ แม่หมอก็ขนลุกนะ กำลังจะมีโชคมีลาภแล้วก็ระวังเรื่องเข้าโรงพยาบาลเนอะบางคนอาจจะไม่สบายอยู่หรือเปล่าช่วงนี้เดี๋ยวแม่หมอขอขยายมรณะหน่อย ขอเจ้าที่เจ้าทางค่ะมรณะคืออะไร มรณะคืออะไรเนาะขอสักสองใบ โอ้โห แม่หมอไม่มองว่ามรณะไม่ดีเลยนะคืออาจจะเป็น ไม่สบายนิดๆหน่อยๆมากกว่า สุขภาพแบบแค่ไม่สบายนิดๆหน่อยๆอะแม่หมอขอเปิดตำรานิดนึงนะเพราะว่าแบบเพิ่งซื้อมานะคะอาจจะยังงงๆอยู่ อาจจะยังงงๆนิดนึง ขอเอาไว้ตรงนี้นะ แต่ว่าแน่ๆเลยอ่ะท่านบอกก่อนอันดับแรกคือบ้านนี้ทำงานหนักนะ ทั้งคุณพ่อทั้งคุณคือบ้านนี้อาจจะมีคุณพ่อและลูกที่เป็นผู้หญิงอ่ะที่เป็นผู้นำหาเลี้ยงครอบครัว ที่แม่หมอเห็นอ่ะ เพราะว่ามาคู่กับลูกสาวเนาะลูกชายคุณผู้ชายคุณพ่อเนาะมาคู่กับลูกสาวนะคะแล้วก็ที่บ้านกำลังจะมีงานมงคลนะคะ อาจจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ก็ได้อาจจะไม่ได้เป็นงานแต่งงานอย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นงานอะไรก็ได้ที่เป็นงานมงคลน่ะ เป็นงานที่ดีเป็นงานที่แบบ ฉลองงานเฉลิมฉลอง นะคะ แม่หมอขอขยายนาคราชหน่อยเนาะองค์นาคราชองค์พญานาคใครนับถือองค์พญานาคราชไหมคะน่าจะเป็นตระกูลสีทองกับตระกูลสีเขียวเนาะ สองสายนะคะใครนับถือพญานาคไหมที่บ้านหรือมีพญานาคหน้าบ้าน นะคะเป็นรูปปั้นองค์พญานาคนะคะอยู่หน้าบ้านนะคะที่แม่หมอเห็นนะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมไพ่มูลละมานะคะไพ่มูลละมา บางคนอาจจะได้ซื้อบ้าน ซื้อ ที่ดิน อาจจะเป็นการไปซื้อบ้านซื้อที่ดินตาม เขาเรียกอะไรอะตาม บ้านเกิดคุณอะตามถิ่นฐานบ้านเกิดคุณอะไรแบบเนี้ย ท่านบอกว่านะคะไพ่นาคราชคืออย่างที่แม่หมอดูเมื่อกี้เนาะไพ่มรณะขยายก็ออกมาเป็นไพ่พญานาคราชนะคะท่านออกมาบอกว่าระวังเรื่องอุบัติเหตุโรคภัยเล็กน้อยนะคะเล็กน้อยนะเป็นเรื่องแบบของบาดของมีคมบาดเลยอะไรแบบนี้นะคะให้ระวังเรื่องนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ให้รักษาสุขภาพหน่อยเนาะอาจจะแบบได้เสียเงินไปกับการรักษาสุขภาพได้เสียเงินไปกับการใช้จ่ายซื้อหยูกซื้อยานะคะอาจจะแบบของมีคมบาดมีดบาดกระดาษบาดอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะคะอุบัติเหตุแบบเดินชนโต๊ะชนตู้ชนเตียงอะไรแบบนี้หรือว่าเดินชนรถ มีโอกาสเหมือนกันแบบรถจอดอยู่แล้วคุณไปเดินชนอะไรเงี้ยก็มีโอกาสนะคะก็อาจจะเสียเงินไปกับเรื่องแบบสุขภาพอะแต่ว่ามันจะได้เป็นลาภะมา เนาะเห็นปะมันจะได้เป็นลาภะมา โชคลาภ อาจจะมาในรูปแบบของที่ดิน นะคะที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะการได้แบบหลักแหล่งคุณอาจจะมีโชคจากเลขที่บ้านนะคะอาจจะมีโชคจากเลขที่บ้านนะมาดูเจ้าที่เจ้าทางปุ๊บเลขที่บ้านก็ขึ้นเนาะอาจจะมีโชคจากเลขที่บ้านนะคะ แล้วก็ อาจจะมีโชคจากคนรัก เนาะอาจจะได้เป็นของขวัญหรือว่าจะเป็นโชคเป็นเงินก้อน นะคะ เพราะว่าลาภะมันมากับมูลละเนาะ แล้วก็ที่ดินตรงนี้หรือว่าของขวัญตรงนี้หรือโชคลาภตรงนี้มันมาแบบเป็นก้อนใหญ่มาเป็น ของที่ทำให้คุณสามารถสร้างฐานะสร้างครอบครัวได้อย่างมั่นคงเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะไม่ต้องเครียดหรือบางคนอาจจะได้ปลดหนี้นะคะหนี้บ้าน นะคะอย่างที่แบบตั้งใจแค่ระวังเรื่องสุขภาพท่านบอกว่าช่วงนี้แบบอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีหรือเปล่าจะเป็นหวัดหรือเปล่าต้องเสี่ยงเงินกับการซื้อยาตลอดเวลาไหม ท่านบอกไอ้ช่วงตอนนี้มันเล็กๆน้อยๆการเสียเงินไปกับการซื้อยารักษาสุขภาพมันเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวท่านจะให้กลับคืนให้ นะคะท่านจะให้กลับคืนให้ก็ถ้าใครได้มีโอกาส ซื้อบ้านหรือซื้อที่ดินนะคะก็ คุณอาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางที่แม่หมอเข้ามาดูในวันนี้อาจจะเป็นท่านที่แบบมีคอนโดก็ได้เป็นอพาร์ตเมนต์ก็ได้หรือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในที่ทำงานหรือว่าที่พักอาศัยของคุณจะเป็นที่ไหนก็ได้เนอะคุณก็ลอง ถ้าได้โชคลาภมาจริงๆอะค่ะทำบุญให้ท่านหน่อยเป็นการแบบจัดโต๊ะบูชาก็ได้ใครที่แบบไม่สามารถที่จะทำเป็น ทำบุญบ้านได้ก็จัดเป็นโต๊ะบูชาให้ท่านก็ได้นะคะหรือว่าใครที่แบบได้โชคได้ลาภมาแล้วอย่าลืมที่จะ ทำบุญบ้านให้ท่านถ้ามาเป็นก้อนใหญ่ที่คุณสามารถที่จะเหลือได้จริงๆท่านบอกว่าความเหนื่อยยากความเป็นทาสาเนี่ยมันกำลังจะหมดแล้วนะ นะคะ คุณจะได้แบบกลับมาอยู่กับครอบครัวนะคะคุณพ่อก็จะได้พัก ประโยคนี้มันขึ้นมาในหัวแม่หมอคุณพ่อจะได้พักแล้วนะ คือใครที่แบบคิดถึงคุณพ่ออยู่ตอนนี้ที่บ้านนะมีโอกาสที่จะได้พัก แล้วนะคะแล้วก็เป็นการพักที่แบบอยู่แล้วสุขกายสบายใจอ่ะ โอเคประมาณนี้นะคะคนที่เข้ามาฟังในวันนี้เดี๋ยวแม่หมอขอปิดจบด้วย Oracle อีกหนึ่งสำรับแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยว ขอสับไพ่นิดนึงนะคะ ผู้กระเด็นนะคะ โอ้โห winning พูดถึงโชคลาภท่านมายืนยันจริงๆค่ะ จะจบเรื่องหนี้สินจริงๆค่ะ ทุกคนค่ะคุณจะจบเรื่องหนี้สินให้หมอเปิดกี่ใบดีอะ6ใบได้ไหมเปิด6ใบเดี๋ยวอยากเปิด6ใบ ขอเจ้าที่เจ้าทางอีก3ใบนะคะ Grabbing โอ้โหโชคลาภมาจากการเสี่ยงจริงๆค่ะ Loyalty ใบสุดท้าย Foresight นะคะ 6 ใบนะ เรียงแบบไหนดีที่จะเห็นชัดๆทุกใบ แบบนี้ดีกว่าเนาะ โอเค แบบนี้ดีกว่าจะได้เห็นทุกใบ พร้อมๆกัน อันดับแรกท่านมายืนยันเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภมาแน่นอน Winning sooner or later luck comes to everyone don't spend everything at once อันนี้ท่านออกมาเตือนอันดับแรกนะคะ อย่า คือถ้าคุณมีโชคลาภแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ ท่านบอกว่าโชคลาภอันนี้มันจะจบ ไม่ใช่มันจะจบมัน โชคลาภอันนี้มันจะเอามาจบหนี้สินเขาเรียกประโยคแบบนี้นะ โชคลาภอันนี้มันจะจบหนี้สินของคุณ นะคะ มันจะแบบว่าจบหนี้สินของคุณไปเลย แต่อย่า spend อย่าใช้มันแบบไม่คิด หน้าคิดหลังไม่วางแผนก่อน อย่าใช้จนหมด นะคะ Ending the cycle is over it's time for you to make a change rebirth it's time to say goodbye it's time to say goodbye ค่ะ say goodbye อย่างแรกเลยปัญหาที่มันคาราคาซังหนี้สินที่มันคาราคาซังอยู่ตอนนี้ ใครเพิ่งจะขอพรกับเจ้าที่เจ้าทางหรือบ่นกับเจ้าที่เจ้าทางบ่อยๆไหม ว่าแบบ เมื่อไหร่ความลำบากความยากลำบากมันจะจบสักทีหนี้สินมันจะหมดสักทีเนี่ยท่านบอกว่าจบแล้วนะ cycle ใหม่กำลังมานะคะ สิ่งที่ คุณกำลังจะ rebirth แล้วคุณกำลังจะเกิดใหม่แล้วอะ cycle เดิมมันจบแล้ว cycle ใหม่ คือ cycle คือรอบเนาะรอบ วงจรชีวิตหมายถึงว่ารอบดวงของคุณอะที่มันเป็นสิ่ง ที่มันขวางกั้นไม่ให้คุณแบบมีโชคมีลาภมาตลอดนะมันกำลังจะจบแล้วหลังจากนี้คุณจะมี cycle ใหม่มีรอบใหม่คือคุณจะมีเป็นคนที่โชคดีเป็นคนมีโชคมีลาภเข้ามานะคะจะเป็นการเกิดใหม่อ่ะ Duality นะคะ Do not forget about the dual nature of people Don't lose your vigilance นะคะ คนมีสองด้านค่ะ มนุษย์มีสองด้านนะคะ มนุษย์มีสองด้าน มองตัวเองว่าคุณกำลังอยู่ในด้านไหนนะคะ พิจารณาตัวเองว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในด้านไหนนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่ชอบเข้า นั่งพิจารณาตัวเอง อาจจะชอบนั่งสมาธิ แล้วก็ดูจิตตัวเองบ่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองแบบว่าเป็นคนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย คุณค่อนข้างที่จะรู้ตัว ถ้าโกรธคุณก็จะรู้ว่าคุณโกรธ และคุณสามารถระงับตัวเองได้อันนี้ท่านชมมานะ Gambling นะคะ Excessive gambling can have dangerous consequences. Don't risk too much ท่านบอกว่า <laughs> ถ้าจะเล่นแบบ ไม่แนะนำอันดับแรกไม่แนะนำให้ไปธุรกิจสีดำหรือธุรกิจสีเทา นะคะ แนะนำลอตเตอรี่รัฐบาล จดหมายเนาะแต่อย่าเล่นจนเกินตัว สมมติว่าคุณอาจจะมีเงินซื้อได้แค่2ใบ แต่คุณอยากได้เพราะแม่หมอบอกว่าเฮ้ยมีโชคมีลาภคุณซื้อไปเลย5ใบอย่างเงี้ยแต่ไม่มีเงินกินข้าวไม่เอานะคะแบบนั้นไม่เอาอย่าเล่นจนเกินตัวนะแล้วก็อย่าเข้าไปทางสีดำหรือสีเทาเด็ดขาด นั้นคุณจะไม่ได้เลยนะโอเค Loyalty True friendship and loyalty are among the most important values นะคะ Be loyal to your friends คุณจะได้มิตรภาพใหม่ๆอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเข้ามานะคะหรืออาจจะมีเพื่อนใหม่ที่แบบอยู่ๆคนนี้ก็คือไว้ใจกันได้คลิกกันได้อย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเข้ากันได้อย่างเงี้ยอาจจะแบบเจอคนที่ เฮ้ยคนนี้แบบเชื่อใจกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมองเห็นจิตวิญญาณซึ่งกันและกันเจอคนที่เป็น soulmate เจอคนที่เป็นแบบ twin flames นะคะ Foresight นะคะ Pay attention to things that are important to ensure wealth. Be far-sight and alert นะคะท่านบอกว่าให้มองการไกลนะคะให้ pay attention ให้แบบ ตั้งใจมองถึงสิ่งที่สำคัญ นะคะในชีวิตของคุณอย่ามองแค่สิ่งที่อยู่รอบตัวมองออกไปไกลๆอนาคตไกลๆนะคะแล้วก็ตั้งรับ นะคะคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นและผลที่จะตามมา 1 2 3 4 นะคะให้ รอบคอบนะคะประมาณนี้เนาะโอเคถ้ายังไงวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาฟังกัลยาณมิตรใหม่ๆรวมถึงกัลยาณมิตรเดิมๆนะคะของแม่หมอนะ ได้โชคได้ลาภ นะคะ รวมถึงตัวแม่หมอเองด้วยเนาะ ได้โชคได้ลาภนะคะแล้วก็ได้ปลดหนี้ปลดสินหมดความทุกข์นะคะอย่างที่ตั้งใจนะคะขอให้เริ่มไซเคิลใหม่ที่ดีนะคะแล้วมีความสุขไปตลอดชีวิตนะคะโอเคถ้ายังไงวันนี้แม่หมอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ